7 ผลไม้ช่วยขับถ่าย แก้ท้องผูก สบายท้องได้ทุกวัน เพื่อนๆเบื่อกันไหมคะ ที่ต้องนั่งห้องน้ำนานๆ แต่สุดท้ายก็ไม่ออก ถ้ากำลังเจอปัญหาแบบนี้บ่อยๆ อาจเป็นสัญญาณว่าร่างกายกำลังขาดไฟเบอร์ ซึ่งเป็นตัวช่วยสำคัญที่ทำให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดีขึ้น การเลือกรับประทานผลไม้ช่วยขับถ่าย เป็นอีกวิธีธรรมชาติที่ปลอดภัย และเห็นผลจริง ที่สำคัญนะคะ ยังได้ประโยชน์อื่นๆ เช่น วิตามินซี บำรุงลำไส้ และช่วยคุมน้ำหนักได้ด้วย เรามาดูกันค่ะว่าผลไม้ช่วยขับถ่ายแก้ท้องผูกแบบธรรมชาติที่คนชอบลืม ที่คนท้องผูกควรกินเป็นประจำ พร้อมวิธีเลือกกินให้ได้ผลดีที่สุดมีอะไรบ้าง อย่างที่หนึ่งเลยนะคะ มะละกอสุกค่ะ ตัวท็อปของการขับถ่าย มะละกอสุกเป็นผลไม้ช่วยขับถ่ายที่หลายคนยกให้เป็นอันดับหนึ่ง เพราะมีทั้งเอนไซม์ปาเปนและไฟเบอร์สูง ช่วยย่อยอาหารและทำให้อุจจาระนุ่มขึ้น กินมะละกอตอนเช้าหรือก่อนนอนสักชิ้นใหญ่ๆ ทุกวัน บอกเลยว่าตอนเช้ามาโล่งแน่นอนค่ะ ผลไม้ชนิดที่สองนะคะ นั่นก็คือกล้วยห่ามค่ะ กล้วยที่ลำไส้ชอบ กล้วยห่ามนะคะ คือกล้วยที่ไม่สุกและก็ไม่ดิบจนเกินไป อุดมไปด้วยไฟเบอร์ที่ชื่อว่าเปกติน ที่ช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ดีในลำไส้ แถมช่วยกระตุ้นให้ขับถ่ายเป็นเวลา เหมาะกับคนที่มีปัญหาท้องผูกเรื้อรังค่ะ 3 ค่ะ ลูกพรุนอบแห้ง แก้ท้องผูกได้แบบไม่ต้องพึ่งยาเลย ลูกพรุนอบแห้งเป็นผลไม้ที่ช่วยเรื่องขับถ่ายได้ยอดเยี่ยม เพราะมีทั้งไฟเบอร์และซอร์บิทอล ซึ่งช่วยเพิ่มน้ำในลำไส้ ทำให้อุจจาระนิ่มลง ใครที่ถ่ายยากมาก แนะนำให้กินก่อนนอนวันละ 3-5 ลูกนะคะ ผลไม้ชนิดที่ 4 นั่นก็คือแก้วมังกรค่ะ ไฟเบอร์จากเมล็ดเล็กๆนะคะ เนื้อแก้วมังกรชุ่มน้ำกินง่าย และที่สำคัญคือมีเมล็ดเล็กๆที่เต็มไปด้วยไฟเบอร์ ช่วยกระตุ้นลำไส้ให้ทำงานดีขึ้น ใครอยากขับถ่ายดีแบบไม่ต้องฝืนลองกินแก้วมังกรทุกเช้าดูได้เลยค่ะ และผลไม้ชนิดที่ 5 นั่นก็คือฝรั่งค่ะ วิตามินซีสูงแถมมีไฟเบอร์เพียบ ฝรั่งนอกจากจะมีวิตามินซีสูงแล้วยังมีไฟเบอร์เยอะมาก โดยเฉพาะถ้ากินทั้งเปลือก แต่ว่าควรจะล้างให้สะอาดก่อนนะคะ การกินฝรั่งวันละผลจะช่วยให้ขับถ่ายดีขึ้นแบบเป็นธรรมชาติค่ะ สำหรับผลไม้ชนิดที่ 6 นั่นก็คือส้ม ส้มเป็นผลไม้ที่มีน้ำเยอะ ช่วยให้อุจจาระชุ่มชื้น ถ่ายง่ายขึ้น ยิ่งกินตอนเช้าหลังตื่นนอน จะช่วยกระตุ้นระบบย่อยอาหารให้ตื่นตัวเร็ว ใครที่ขับถ่ายไม่เป็นเวลา ลองเพิ่มส้มในมื้อเช้าดูนะคะ มาถึงผลไม้ชนิดที่ 7 นั่นก็คือแอปเปิลเขียวค่ะ แอปเปิลเขียวเป็นผลไม้ที่มีไฟเบอร์สูง ที่เหมาะมากกับคนท้องผูก แถมยังมีเพคตินที่ช่วยปรับสมดุลลำไส้ กินทั้งเปลือกยิ่งดี วงเล็บว่าต้องล้างให้สะอาดค่ะ ใครที่อยากได้ทั้งระบบขับถ่ายดีและคุมน้ำหนัก แอปเปิลเขียวคือคำตอบนะคะ สรุปได้ว่าผลไม้ช่วยขับถ่ายกินเป็นประจำทำให้ระบบลำไส้ดีขึ้นได้จริงค่ะ เพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาท้องผูกบ่อยๆ ขับถ่ายยาก หรือลำไส้ทำงานไม่เป็นเวลา ลองกินผลไม้ช่วยขับถ่ายที่แนะนำไว้นี้นะคะ จะช่วยให้ถ่ายคล่องแบบธรรมชาติค่ะ และไม่ควรลืมดื่มน้ำเยอะๆ การเคลื่อนไหวร่างกายจะช่วยให้การขับถ่ายคล่องขึ้นแบบไม่ต้องพึ่งยาค่ะ ผลไม้ที่ช่วยขับถ่ายบางชนิดยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพโดยรวมด้วยนะคะ ช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน ลดพุง และบำรุงลำไส้ได้ในระยะยาวค่ะ ผลไม้เหล่านี้เพื่อนๆชอบทานอะไรเป็นพิเศษ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋ม เพราะสุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริง ใครเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ช่วยแชร์แบ่งปันให้เพื่อนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ